ผัดกะเพราครับผม ผัดกะเพรานะใส่เยอะๆ กะเพราก็แพงอยู่นะฮะ แห้งๆครับผม หมักไว้แล้วเรียบร้อย พริก ก็เยอะอยู่นะแต่ไม่เห็นนะ เลยสีไม่ค่อยสวย เนี่ยมีอยู่นะติดกระทะหน่อย ไม่ใส่น้ำแล้วนะฮะ พอแล้วล่ะ เอาแห้งๆเลยครับผม ไม่ต้องแต่งสีนะ ซีอิ๊วไม่ได้ใส่นะครับ โอเคแล้ว น่าจะ work แล้วปิดแล้ว ผัดกะเพราครับผม สันคอครับ โอเคนะ นี่ก็ไข่ดาวฮะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปอกแตงหน่อยก็จบแล้ว